วิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นี่มีการวางเปอร์เซ็นต์ไว้ยังไงคือ พื้นที่คนในพื้นที่ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์หรือนอกพื้นที่ด้วยไหมฮะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเองนี่ประมาณสัก 90 หรือ
อ๋อ
95% เนี่ยจะเป็น
95% คนในพื้นที่อ๋อเปิดไว้แค่5%เองหรือสำหรับคนนอกพื้นที่
คนในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนี่นะครับ
นอกพื้นที่
คนนอกพื้นที่นี่
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ด้วย
แต่เปิดไหมเปิดรับ
เปิดรับทั้งหมดนะฮะครับนะ
เต็มที่เนาะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอาจจะนะฮะยังอาจจะยังเป็นน้องใหม่หรืออาจจะไกลอะไรต่างๆ
ใช่ครับ ก็ด้วย เรื่องของความไม่สงบความเชื่อมั่นในตัวของ นักศึกษาเองที่เข้ามาเรียน
ถ้าอย่างนั้นถามว่าจุดแข็งที่เป็นเสน่ห์และเป็นสิ่งที่น่าจะเชิญชวนให้นักศึกษาจากภาคอื่น มาเรียนที่นราธิวาสราชนครินทร์น่าจะเป็นอะไร
อันนี้นี่นะครับปีที่ผ่านมานี่ก็ปรากฏว่าเป็นมิติอันหนึ่งของ
ครับ
ม.นราธิวาสนะครับเนื่องจากว่าจะมีนักศึกษาจาก พะเยา
อ๋อฮะ
นะครับ จากพังงาหรือจากพื้นที่ของยะลาปัตตานีเองนี่นะครับ เริ่มที่จะเข้ามานะเริ่มที่จะเข้ามา
อืม ครับ
เหตุผลนี่นะครับผมมองว่าสิ่งหนึ่งนี่นะครับ เนื่องจากว่าโดยส่วนใหญ่นี่นะครับนักศึกษาที่เข้ามานี่เป็นนักศึกษามุสลิมนะครับเกือบจะทั้งหมดนะครับเพราะนั้น
อืมอ๋อครับ
พอมหาวิทยาลัยนี่นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ นะครับ ที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นมุสลิมนี่นะครับก็
ครับ อืม
จะสร้างความเชื่อมั่นนะฮะให้กับนักศึกษานะครับในขณะเดียวกันเนี่ย เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นี่เป็นมหาวิทยาลัย ทางด้านของวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ในพื้นที่ของนราธิวาสเองหรือว่าในพื้นที่ภาคใต้เองเนี่ยนะครับ เราไม่ค่อยมีมหาวิทยาลัยแบบนี้นะฮะในพื้นที่ก็จะมีอยู่เฉพาะของมอ.
อืม ครับ
หาดใหญ่กับม.
Patani
นราธิวาส
อ๋อครับ
นะครับซึ่งจะมีคณะเหล่านี้นี่นะฮะ
อ๋อครับครับ
เพราะนั้นโอกาสของคนในพื้นที่นราธิวาสหรือว่ายะลาปัตตานีเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มไหล
อืม
นะฮะเริ่มเข้ามา
อืม
ศึกษามากขึ้นนะฮะ
ครับครับ ทีนี้ถ้ามองศักยภาพในอนาคตนะครับการที่จะเป็นประชาคมอาเซียนในปีหน้าเนี่ยความเป็นมหาวิทยาลัยในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่นราธิวาสเนี่ย มีจุดแข็งอะไรแค่ไหนแล้วก็คิดว่าการศึกษาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าเราจะเอา ความเป็น3จังหวัดภาคใต้เปิดประตูไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ย เราพร้อมหรือยังครับในพื้นที่ภาคใต้ใน3จังหวัดแล้วก็ดูแล้วศักยภาพเรามีความน่าสนใจแค่ไหนครับ
ในส่วนของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยเองนะครับเราก็
ครับ
พยายาม นะครับพัฒนาในส่วนของบุคลากรก็ดีในส่วนของตัวนักศึกษาเองนะครับเพื่อจะ รองรับนะฮะในขณะเดียวกันนี่ ตัวประชาชนเอง
ครับ
นะครับในพื้นที่เองนะมหาวิทยาลัยก็ลงไป ร่วมกันในการพัฒนาเรื่องของศักยภาพนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าในส่วนของคณะเองนะขณะนี้นี่นะครับ
ครับ
สถาบันอิสลามและอาหรับศึกษานี่ นะ มีการเชื่อมโยงระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับ ที่อยู่บริเวณตามแนวตะเข็บชายแดนของมาเลเซียนี่นะครับเนื่องจากว่าเราเองนี่นะครับส่วนหนึ่งก็คือเราอาจจะมีความคุ้นเคยกัน
อืม อ๋อครับ ใช่ครับ
นะ ตัวนักศึกษาเองนี่ ตัวของอาจารย์เองที่มาอยู่ในพื้นที่นี่นะครับอยู่ที่คณะนี่ มีอยู่หลายๆคณะที่เป็น เด็กที่จบจากมาเลเซีย
อืมครับ
นะครับจากอินโดนีเซีย
อ๋อครับผม
นะฮะแล้วก็จากตะวันออกกลางนี่นะครับเยอะมาก
อ๋อครับ
นะครับที่มาเป็นฮะ
มาเป็นนักศึกษาเรียนอยู่เนี่ยนะฮะ
มาเป็นอาจารย์สอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อเป็นอาจารย์ครับ อ๋อ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ
โอกาสที่จะเชื่อมโยงมันมีมากอยู่แล้ว
มันมีโอกาสที่จะเชื่อมโยง
ได้เปิดมี
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ
มีทุนการศึกษา
ของสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษาเนี่ย อาจารย์ที่มาสอนส่วนหนึ่งก็เป็นอาจารย์ที่อย่างปีที่แล้วเนี่ยมาจากมหาลัยอาราธานที่
อ๋อ
อียิปต์
อืม ก็แสดงว่าถ้าถามว่าจุดแข็งของนราธิวาสราชนครินทร์เรามีอาจารย์จากต่างประเทศ
นะครับ มีอาจารย์จากต่างประเทศแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามี
เยอะ
วิถีชีวิตนะครับ ที่ใกล้เคียงกับหลายๆประเทศอย่างเช่นว่าของอินโดนีเซีย
อ่า อินโดนีเซีย
ของมาเลเซียของบรูไนนี่นะครับอันนี้นี่นะครับซึ่ง
อ่าใช่ใช่ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นจุดแข็ง
ก็จะเป็นจุดแข็งอันหนึ่งนะฮะ
อืมใช่ครับครับสุดท้ายอาจารย์ไพศาลฮะก็ผมจะถามเป็นภาษาไทยแต่ให้อาจารย์ตอบเป็นภาษาบาลายูนะฮะ คำถามแรกก็คืออาจารย์คิดว่าการ คุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีส่วนสำคัญอย่างไรที่จะสร้างความมั่นคง สร้างความสงบแล้วก็ สร้างการพัฒนานะครับไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน ได้อย่างไรนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างที่ประชาชนในพื้นที่เองจะต้องร่วมกัน มีบทบาทในการช่วยให้การศึกษาในพื้นที่นี้มีความเข้มแข็งและ เปิดประตูไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนในอีก1 ปีข้างหน้า อาจารย์พูดเป็นภาษามาลายูนะฮะ
ภาษามลายูครับ
ครับเชิญครับสัก 5-6 นาทีก็ได้ครับอาจารย์ครับ
โอเค บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีม <coughs> Bersangkut paut dengan masalah yang soalan yang terlalu panjang tadi. Tadi อาจารย์จอมท่านจอม menanya saya bagaimanakah kita akan buat education di wilayah selatan Thai menjadi selaras, lepas tu nak menjadi apa ni, menuju ke arah ASEAN tadi macam mana? Tadi kita sudah bincang macam mana kita akan kalaulah pelajaran di wilayah selatan Thai untuk menjadi Apa ni, leader ataupun menjadi menuju ke arah menjadi ketua atau menjadi ke atas peringkat atas yang tinggi di wilayah, di daerah ini, kita harus wajib atas orang Melayu kita, orang Islam atau orang di wilayah Tani, Jalan, Naruan ini harus memberi anak-anak ada pengajian yang tinggi dan bahasa, walaupun bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Tia pun kita harus wajib atas kita untuk membuat we anak-anak semua faham. Nak buat macam mana we pelajar semua faham dengan bahasa Melayu, bahasa Thai, dengan bahasa Inggeris. Hak tu tanggungjawab atas ibu bapa semua. Dan insya-Allah kalaulah pengajian kita menjadi selaras ataupun jadi berkualiti di wilayah ini, mungkin insya-Allah kita akan menjadi, negeri Siam ini akan menjadi ketua atau kepala bagi peringkat yang atas ataupun jadi leader di segi education di ASEAN Tenggara, insya-Allah di masa depan lagi.
ขอบคุณครับ น้องๆมีอะไรจะฝากไหมครับเชิญชวนเพื่อนๆจากต่างจังหวัด ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมาเรียนที่นราธิวาสราชนครินทร์มีอะไรที่จะเชิญชวนไหมครับเชิญฮะ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาจากมัธยมปลายนะคะ จากทั่วประเทศ
ครับ
ที่มีคุณสมบัติก็คือมีภูมิลำเนาอยู่ที่ภายใน3จังหวัดนะคะ
อ๋อครับ
ก็ให้มาสมัครสอบกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะกลับมาบ้านเกิดแล้วก็มาร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดค่ะ
ครับลองนะครับเชิญฮะ
ค่ะก็อยากให้น้องๆคิดว่าการที่เรากลับมาเรียนที่นี่ได้พัฒนาบ้านเกิดของเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการ ทำความดีเพื่อบ้านเกิดเป็นการคืน แบบตอบแทนความดีตอบแทนอะไรให้บ้านเกิดของเราบ้างเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำก็ไม่ได้ให้ใครที่ไหนไกลก็เพื่อคนในครอบครัวหรือว่าญาติๆของเรานั่นเองค่ะ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณทั้ง4ท่านมากนะครับที่มาร่วมรายการและก็พูดถึงเรื่องของการศึกษาที่จะนำไปสู่การพัฒนาพื้นที่นี้ให้มีความเจริญนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ Suara Patani เสียงจากปาตานีสำหรับอาทิตย์นี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์อาทิตย์หน้านะครับช่วงเวลา 5 โมงถึง 6 โมงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ